เชิญท่านผู้สมัครซาเล้งนะ
นี่ ต้นคิดของซูเปอร์แซนด์วิช ตอนนี้ดีใจที่ได้พบผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่สำคัญ ในการปฏิบัติฝนหลวงพิเศษ ซึ่งได้ผลดีมาก ฝนหลวงพิเศษนี่เคยทำมาเป็นเวลา สามสิบปีแล้ว ก็ มีความเจริญขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อม มาตอนหลังที่สุดนี้ ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ผลมากนะ แล้วก็ทำ เหมือน เช้าชามเย็นชาม แล้วก็ไม่ ไม่ได้เข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับ นักบิน ฝ่ายบริหาร ก็เลย ดีใจที่ครั้งนี้ได้ผลเกิดผลที่ดี ในทาง เข้าใจ ระหว่างเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายแล้วก็ทำให้ งานได้เป็นผลสำเร็จ ครั้งแรกที่บอกไป ที่ เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคม กำลังบินไปที่เชียงใหม่ก็เห็น ก้อนเมฆซึ่ง เห็นได้ว่า เหมาะสมในการทำ ก็เลยบอกให้แจ้งไป ถึงเจ้าหน้าที่ว่าขอให้ จัดทำ ฝน หลวง เพื่อที่จะช่วย ปราบภัยแล้ง ซึ่งเป็นภัยที่คน <coughs> ตกใจมากและเป็นคนมีคน ขวัญเสียอย่างยิ่ง จนกระทั่งถึง ลงในสื่อมวลชน ทั้งสื่อมวลชนต่างประเทศก็มีบอกว่าถ้า เมืองไทยเป็นอย่างนี้มีไฟแล้ง เป็นเวลาหลายเดือน เศรษฐกิจของเมืองไทยซึ่งย่ำแย่อยู่แล้ว ก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก จึงได้ขอให้ทำ และ ทางเจ้าหน้าที่ได้รีบไป ตั้ง ศูนย์ตั้งฐานที่ นครสวรรค์แล้วต่อไปก็ทำที่ ที่ พิษณุโลก ซึ่งตอนแรกที่ทำ ก็รู้สึกว่ายังไม่ ไม่มี ความเข้าใจ นัก ระหว่าง เจ้าหน้าที่และแม้แต่ความ เข้าใจใน เทคนิคของฝนเทียม ซึ่งไม่ทราบทำไมเพราะตอนแรกก็ดีแล้ว เสร็จแล้วต่อมาก็เรื่อไปเอาทุกที ในการเรื่อไปนี่ ลงท้ายก็สิ้นเปลือง สิ้นเปลือง ในการทำฝนเทียมและไม่ได้ผล ทำทีหนึ่งทีหนึ่งจะต้องเสียเงิน ค่าวัสดุ และค่าเชื้อเพลิง วันหนึ่งวันหนึ่งเป็นหมื่น ถ้าทำมากๆอาจจะเป็นแสน เพราะนั้น ถ้าทำแล้วแล้วไม่ได้ผล ก็เป็น เรื่องที่น่าสลดมากและเป็นที่จะทำให้คนตำหนิติเตียน อย่างที่เมื่อสมัย สมัยก่อนนี้ เขาบอก ฝน ฝนเทียมนี่ ไม่ได้เรียกฝนหลวง เรียกว่าฝนเทียม ไม่ได้ผลเป็นเหมือนผี ฝนแล้งก็เป็นผี น้ำท่วมก็เป็นผี ตอนนี้มา ฝนเทียมก็เป็นผี ครั้งโน้นก็ ทำให้ พัฒนาการทำฝนหลวง ซึ่งก็พัฒนาขึ้นมาได้จนกระทั่ง ทำฝนหลวงได้ อย่างดี แต่มาตอนหลังนี้ ก็ได้ทราบว่า ไม่ค่อยมีวัสดุ เพราะว่า อาจจะไม่มีงบประมาณบ้าง ไม่มีความรู้บ้าง จึงทำให้ ฝนไม่ค่อยได้ผล แต่ครั้งนี้ โดยที่เป็นฝนหลวง เรียกว่าพิเศษ ฝนหลวงพิเศษนี่เป็นฝน ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายฝนหลวง ทำและทางหลวง หรือทาง ทาง สวนจิตได้มีความสนใจและช่วย ค่าใช้จ่าย สำหรับ การปฏิบัติ แม้จะเครื่องบิน มีเครื่องบินที่เป็นของ ไม่ใช่ของราชการ แต่บางคนก็ไม่อาจจะไม่ค่อยทราบเพราะ เรือเรือบินเหล่านี้ ได้มอบให้กับ คณะฝนหลวง หรือได้มอบให้แก่ กรมตำรวจ กองบินตำรวจ อย่างเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ก็มี หมายเลขของตำรวจไม่ได้เป็นหมายเลขของเกษตรหรือของส่วนตัว นั้นก็ได้ ขอให้ครั้งโน้นหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์ เวลามีงานอะไรขอให้ไปทำเลยกลายเป็น ศัพท์ว่าฝนหลวงพิเศษ เวลาส่งข่าวมาก็ เป็นที่สลพ สลพิเศษส่งมา ทำให้เกิดผลดีแล้วก็แต่ก็ก็ต้องเราก็ต้องจ่ายเงิน เพราะว่าจะเอาเงินของ ราชการก็ลำบาก ต่อมาก็มีตั้งศูนย์ฝนหลวงสฟล ซึ่ง ได้ทำ ฝนหลวง เป็นประจำ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แล้วบางทีมีคนก็ขอ และ ขอมาโดยตรงและก็ได้ ขอไปทาง ปลัดกระทรวงเกษตร เพื่อที่จะ สั่ง ให้ทำฝน ส่วนมากก็ได้รับ การ ตอบสนองได้ดี และครั้งโน้นก็มีหม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์ซึ่งเป็น ผู้ริเริ่ม เรียกว่าบิดาของ ฝนหลวง การเริ่มต้นของฝนหลวง เริ่มต้นตั้งแต่ปีสองสี่เก้าแปด อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยทราบกัน ตั้งแต่ปีสองสี่เก้าแปด ได้ไปเยี่ยม ภาคอีสาน แล้วก็เคยไปดู มีความแห้งแล้ง ทำให้ประชาชนเดือดร้อนแม้จะน้ำบริโภคก็ไม่มี แต่เงย หน้าขึ้นไปบนฟ้าก็มีเมฆผ่าน ผ่านแล้วเมฆฝนไม่ตก จึง บอกคุณเทพฤทธิ์ซึ่งเป็นผู้ มีความรู้ในด้านต่างๆให้คุณเทพฤทธิ์ช่วยไปคิด ไปถาม ไปสืบทาง ทางในประเทศและนอกประเทศว่าจะทำอย่างไรสำหรับให้ฝนหลวง นี้ก็คุณเทพฤทธิ์ก็หายหายต่องไปหายตัวไป นาน วันหนึ่งก็มาบอกว่าทำได้แล้ว ทำได้ ก็มา สาธิต ที่หัวหินครั้ง อันนี้ก็ เกือบสี่สิบปีแล้ว ก่อนสมัย อาจารย์เมธา ตอนนั้นพอดีทำ เอาเครื่องบินขึ้นไปไปโปรย เมฆเมฆไม่มีเมฆก็ขึ้น แต่ว่าฝนไม่ลง เทพฤทธิ์ก็กลับไปบอกว่าต้องไปคิดพิจารณาต่อไป แต่ว่าการก่อเมฆ ในฟ้าที่ ไม่มีเมฆนั้น ก็ทำมาได้แล้ว ฉะนั้น มาครั้งนี้ ระลึกถึงครั้งโน้นเมื่อสามสิบปี